ทางที่เราสำคัญ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดู อ่า ของว่างนะ ขนมหวานก็ว่าได้นะคะ ขนมหวานของคนเชียงตุงเนาะ ก็คือเป็นข้าวน้ำอ้อยที่ข้าวเหมือนคล้ายๆเหมือนเปียกปูนของไทยนี่แหละ แต่อันนั้นมันจะเป็นของทางเชียงตุงก็จะเป็น เอ่อ ข้าวกับเป็นข้าวที่เราไปมั่วเนาะ ไป ไป ไปมั่วแป้งแบบ เหมือนที่เขาทำข้าวแรมฟืนอะไรแบบนั้นเนาะ แล้วก็ ตอนนี้เรากำลังต้มน้ำอ้อยนะ นี่เป็นต้มน้ำอ้อยไว้รอ ถ้าสมมติมันเดือดมาแล้วก็เอาข้าวแป้งใส่เนาะ ตอนนี้รอ รอระหว่างที่มันน้ำเดือดเนาะ ก็มาพูดคุยกันก่อน มาเล่า มาเล่าสู่กันฟังว่า เออ มันทำยังไงอะไรแบบนี้นะ มันเป็นของว่างของเชียงตุงนะ ระหว่างที่รอนี่นะ เราก็จะไป มั่วข้าวก่อนนะ เดี๋ยวแวบไปดูมั่วข้าวก่อนนะ สวัสดีค่ะ อันนี้เรากำลัง จะทำ ของว่างขนมหวานนะ ขนมหวานของเชียงตุง นะนี่ใช้วิธีการสมัยใหม่กว่าเดิมละ แต่ก่อนมันจะเป็นแบบที่เป็นนั่งเอาเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดู อันนี้สมัยใหม่มานิดนึงก็ใช้ไฟฟ้าแล้วก็เครื่องโม่เอานะ นี่ข้าวเราก็จะออกมาเป็น ประมาณนี้ นะ
น่าสนใจ
นี่ก็
เราช่วงช่วง
เดือดแล้ว ตอนนี้กำลังจะเอา น้ำตาลปิ๊บใส่นิดนึง อันนี้กี่โลนะ ครึ่งโลเนาะ เอาน้ำตาลปิ๊บใส่นะ เมื่อตั้งเฮานี่ ตั้งเฮานี่ใส่จนเนี่ยออยซิงซีกินเนาะ ตั้งเฮาเนาะปลำกึมงึมเนาะ
ใช่
อันนี้ใช้น้ำตาลปิ๊บไปก่อนมันจะหอมเนาะ เออ ใครคือมันสีมันงามเนาะ
น้ำตาลเนาะจะเอาเป็นก้อนนะน้ำตาล
อืม ถ้าเป็นเชียงตุง
เดี๋ยวก็มีนังเอียกะเดี๋ยวก็
มี เชียงตุงก็มีอ่ะ
มันออยเนี่ยก้อนปั๊มปั๊มปั๊มไม่ได้
ก็ของหมาเป็นของอาจารย์ อาจารย์กินข้าว ข้าวพักหมาเนี่ยเป็นเอาแหวงกันมือ
ใช่ค่ะ
ใจเออ
มันกองมันน่ะนะสิเสร็จนะ
เออ นะ ต้ม ต้มน้ำให้เดือดไว้นะ เดี๋ยวจะหา ระหว่างรอก็กลนๆให้น้ำตาลปิ๊บมันละลายนะ
ไม่อะกะ
ไหนเซ็งเตอ
เนี่ยให้บทใช้ได้อยู่ตรงนั้นเนี่ย
ป้าค่ะ
ค่ะ
อลิงไม่ใช่ไม่ใช่ป้าป้าแล้วอลิง จะ
อาลิงอาลิงอาลิงทำไม
จับ จะจับ
ภาษาอาลิงอ่ะ
อะไรเหรอ
น่าจะเดี๋ยวดูคลิป
ยังไม่ดูแล้ว เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาน้องเทียวมาถ่ายคลิปอย่างป้าป้านี่ค่ะ ใช่ไหมเหมือนครั้งก่อนไงที่เราทำคลิปกันไง
ดูคลิปเลย
เออทำคลิปแล้วก็ลง YouTube ไง
นี่ไงกินไก่กินไล่
ปลามันละลายอ่ะละลายอ่ะใส่เหอะ
ไป
ใช่
ไอ้มีหอม
นะนี่ก็แป้งที่เรามั่วมาจากเมื่อกี้นะ แป๊บมาก็มาเป็นแบบนี้ มันยิ้มใส่น้ำปูนเนาะ
ใช้ได้แล้วผมก็ใช้ได้
อ๋อนี่ก็ใส่ปูนใสน้ำปูนใสด้วยนะ ในหนึ่งโลเหมือนกันเนาะเนี่ยเราก็จะเทใส่เนี่ย
ใช้สีมันหนามันหายไปแล้วแค่ให้แข็งมัน
อ่ะอ่า
แค่น้ำพอหายไป
สองไฟ
ไหนโทรศัพท์ลิง
เดี๋ยวก่อนน้องเทียวมาถ่ายดูโทรศัพท์มาดูของป้าป้านี่มา
มันนี่ไง
โทรศัพท์ลิงไหน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวป้าป้าจะถ่ายนี่นะ
ให้มีเดี๋ยวกันให้มีเดี๋ยวหายปนหายปนหายปนไปไหน
อันนี้ทำดาวได้ด้วยนะ เนี่ยระหว่างเนี่ยสีมันก็เนี่ยคล้ายๆเหมือนอันเป็น
นี่ยาอาบน้ำกันนะ
ไม่เอาไม่เอา
อะไรเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาอ่ะ
เหมือนกาแฟน่ะสีเหมือนกาแฟไปละ
ทำที่มาแหวมันได้ตามหน่อยโดยแข่งกันงี้เนาะอืม
ระหว่างนี้ก็เขาก็ก้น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 ไปเนี่ยเนาะ
มัดผมมัดผม
นี่มันเริ่มคนมาละ หลังจากกลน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 สักพักนะ เห็นไหมน้ำอ้อย กลิ่นมันหอมมาละ คนมา หน้ามันปอกับอะ มันไข่เหนียวเนาะ
โอ
โอ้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 
้ตาย
เออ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 ไม่ไหวไม่ไหวเออโอ้โอ้จะไม่ได้กินนะ
เออ ผมบ้านเอาออกใช้
เนี่ยมาติดคนนะ
จิ้มเตอกันผมบ้านเอาออกใช้ทำ
เนี่ยมา
พอค่ะ
ติดคนเถอะมาติดคนเถอะดีๆยุบเลยเออเออแค่ไม่น้อยมันก็โอ้ฮะเลยใจแห้งกามไปใจเลยโอ้
ใช้เที่ยวได้แค่นั้น
โอ้อันนี้แต่นี้ต้องหาโอ้ใส่ทางอีน้อยก็จับอยู่ยกอีละมันเตอเนี่ยนี่มิ้นมัน เรายังกเกะกเกะตั้งทางนี้นี่ เออ เอออันนี้ทำเหรอแยกไป ป้าว่ามึงจุบเอาหนีดีเหรอเอาน้ำมาใส่ทางไอ้น้อยหนึ่ง มันฟืดอยู่
จะจิ้มด้วยกัน ผมบ้านเอาไว้ใช้
อ๋อเขาคือแฮตเกนน้อยๆเนี่ย
ได้แล้ว ได้แล้ว
ปุ้นมันปุ้นมันอะไรอ่ะ อันนี้ปุ้นเอาเกิดตัดอ่ะ มันตัดหนอก
ชอบ
เอามายั่วยั่ว
ผมชอบ ว่าใช้ทางเอาไว้แล้ว
ก็ ทางไอ้น้อยก็ได้อยู่ ยั่วยั่ว
เออรู้ที่ไหน
เอามาเอามาใส่เดียว ไปไป
ก็ไม่ใช่
เออเปิดไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยังบ่กะ
ใช้แรงมือมากเลยนะเนี่ย โอ้ อ่าจัดการไปก่อน ตีตีตีเต๋าแห้งๆก็โกมันกลึกกระลักแล้วแหละ
อืม ยังไง
โอ้ย โอ้ยจ้ะ มันเดือดนะ
โอ้ย
ทั้งจอนหนักก็อันก็ได้
เจ้าใช้ในทางนี้นานแล้วชอบ
เออ
มันจอนมันอ้อยมามา
เออ
ก็อันเนี้ย มันตาหอมดิ
อืม นั่นมาจะเขียนอีกแล้ว
แล้วจอนมันก็แล้ว ว่าไปทำไม
อืม
มันก็เกณฑ์อยู่ มันใช้ เป็นข้าวโพดอะมันเกณฑ์
อืม
มันเป็นข้าวโพด
ป้ามึงยุบทางกาหมอที่ที่ไหโผล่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 กาหมอมันได้แหงอ่ะเออยุบอ่ะ ตอนนี้มันอ่อน มันเพลงกันขาเตามันอ่ะ เออ
คนมันเต็มก็มัน
เออมันก็เลยขกขะขกขะให้เขาก็เลยเหมือนมันได้แห้งเวลาแค่นั้น
ใช้บริการนี้เขาขายเติม
เกากันนะกันเนี่ย
เราอยู่โอนอยู่ ทางก็น่ะ
เขาหอมันแข็งดีว่ะ
อืม
แข็งแล้วติดกับมันมาหวานว่ะ
อืม โอ้ทางนำสามป่อง
หวานนะแบบนี้ น้ำน้ำเหมือนเรา ร้อยห้าสิบ
โอ้ว่าปหวานไหนแดง
ใช่ใช่
ต่อกับโลอันเป็นท้องขึง
เอาเสียหนึ่ง ทั้งสิบสามบาท
อ้าวโลตะ
ทั้งสิบสามบาท
เปิงอันนี้มือมือปอนนั่นใช่ไหม
ไกลไป ใช้ทั้งหัว
ใช้แรงเยอะมาก
แข็งที่แบบนี้
ลงแล้วนี่ไง เราจะเอา งาขาวนะ
แล้วของเราไอ้ที่ก็ใช้จานป้าไหน ให้รักกันนะ ลูกอยากกัน
นี่นะ
ทำกันทำกัน
เอาใส่ตีนี้โอ้นะ มันจะได้กินไปอันตัง
เมื่อก่อนนี่
อันนั้นอันนั้นจะไม่ได้แต่
กำกันกำกันกำกัน
นี่นะ ดู อันนี้เดี๋ยวมันก็จะแข็งแข็งแล้วนะ เราจะโรยงาขาวซึ่งงาขาวนี่เราคั่วแล้วนะ มันไม่ใช่เหมือนเหมือนงาขาวของไทยแต่อันนี้มันงางาบนดอยอ่ะ เขาปลูกอันนี้จะหอมกว่าของไทยนะ อันนี้ใส่งาอะไรไม่ได้แต่กะ
แค่กะนะ
นะ
ทางของพี่ละ นี่นะอีน้อยก็ก็
แล้วก็บอได้เคียวแทงบอนั่นใกล้ๆกันจะบอใกล้กัน
มองมีทางโอ
นี่เราจะเอากินเองนะ กินเอง
สองใบอ่ะเนี่ย
ไม่ มันเป็นอันเดียวกัน
อันเนาะ
อันไม่เห็นอ่ะ
ร้อยบ่ งอดำฮักเชงไก่ห้องนั่นนะ เชง
Cũng ngầu cũng thế này.
หลังก็รอ
Không biết thôi.
โอ้โห
Mà có
ไปใกล้อะไรอะไปอยู่อะไรนะนี่จะมา คือของใครเนี่ย
แต่แต่แต่ให้มันเนอะอันนี้
เขามือไปอยู่เนี่ยเขาคือเขาอยู่เนี่ยไม่อย่างกู
อืม
นี่นะคะ ผลลัพธ์มันก็จะเป็นประมาณนี้ สูงเท่าใกล้ๆ อย่างนี้ถ้ามันเย็นมาเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะ เหมือนขนมชั้นของไทยนะ อย่างนั้นก็เอาไปเสิร์ฟได้เลยนะ ตอนเนี้ยมันยังร้อนอยู่ เพราะฉะนั้นยัง กินแล้วมันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เนาะ เพราะถ้าต้องรอให้เย็นๆก่อน นี่นะคะ ก็เป็นอาหาร เป็นของหวาน เป็นของหวานของที่เชียงตุงนะ สมัยแต่ก่อนเขาก็ เอ่อ เวลาขึ้นบ้านใหม่เอ่ย หรือว่ามีงานบุญอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะทำอันนี้กันเยอะๆ แล้วก็ เอ่อ ใส่เป็น อะไรอะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ใส่แบบนี้ เรียกว่าอะไรอะ ใส่ที่เป็น ภาษาที่บ้านเรียกว่าป้าน โอ๊ย ทำไมมันนึกไม่ออกตอนเนี้ย ก็คือใส่เป็น จาน อ๋อ เรียกว่าอะไรอะ ถาด เออ ภาษาไทยเรียกว่าถาด ต้องใส่ เอ่อ ใส่ถาดไว้นะ แล้วก็เอางาขาวโรยแบบนี้เนาะ โอ้ย ทำไมพูดภาษาไทยแล้วก็แบบลิ้นมันรัวอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ พูดภาษาเขินด้วยก็เลยลิ้นรัวไปนิดนึงนะ ก็ใส่ถาดเก็บไว้แล้วก็ทำไว้ สองสาม ถาดแบบนี้นะ หรือว่าทำถ้ามีงานบุญเยอะๆก็ทำไว้เยอะเนาะ แล้วก็อย่างนี้ตัดๆเป็นชิ้นแล้วก็เอาไปเสิร์ฟแขกเนาะ แขกที่มางาน บ้านเราหรือว่ามีงานบุญก็มาเสิร์ฟเขาอย่างนั้นนะ ก็เป็นประมาณนี้แหละ ค่ะ น่าจะจะประมาณนี้นะคะ ค่ะ และอันนี้ก็เย็นแล้วนะ ตอนนี้เห็นไหม ถ้าเย็นเราก็เอามีดมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ มันก็จะแข็งๆแบบนี้ ลักษณะของมัน อันนี้ก็ทำเป็นของว่าง เอาไปเสิร์ฟให้คนอื่นได้เลยนะ ไปเสิร์ฟแขกอะไรแบบนี้ก็ได้เลยนะ ถ้าสมมติว่าที่นู่นเขาจัดงานอะไรเขาก็จะเสิร์ฟกันแบบนี้ มันก็เป็นขนมหวานอีกชนิดหนึ่งนะ ถ้าเปรียบก็จะเหมือนขนมเปียกปูนอะไรเหมือนของไทยนั่นน่ะ มันจะมี ถ้าสมมติว่าเวลาเรากัด เอ่อ ไปโดนใส่งาใช่ไหม ก็จะมีความหอมงาขึ้นมาแตะจมูกนิดหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะ ค่ะ ถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไป กินไอ้นี้ก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ